ขอชื่นชมขอชื่นชมผู้จัดครับผู้จัดครับสาธุสาธุ
ครับ สาธุสาธุทราบว่าทราบทราบว่าท่านเป็นประธานต้นบุญด้วย
ครับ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 
ครับถวายพระสีวลีไปด้วยนะครับอันนี้ภรรยาของท่านนะครับคุณนายคุณนาย
ครับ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 อืม ครับเออ
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปคุยกับท่าน
<laughs> ครับอืม
พระพุทธศาสนาตอนนี้ขออนุญาตนะครับท่านในในจังหวัดภาคใต้
ครับ อืม อืม
เป็นยังไงบ้างครับในความรู้สึกของท่านนะฮะ
ก็
กว้างๆได้เลยนะครับกว้างๆได้เลย
อ่าอ่าอ่าก็
คนยังศรัทธาเหนียวแน่นอยู่นะในโซนของเบตงเรา
ก็ ครับครับก็ก็ยังยังยังเหนียวแน่นอยู่แต่เนื่องจากอ่าประชากรชาวพุทธก็เริ่มน้อยเริ่มน้อยลงน้อยลง
ครับ ครับผม
อ่าแต่ว่าในเรื่องของศรัทธา ก็ชาวพุทธทุกคนก็ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่
ยังเต็มเปี่ยมยังแรงกล้าอย่างที่เห็น
ยังเต็มเปี่ยมยังกล้าเหมือนเดิมครับครับ
ครับผม
เอ่อพี่น้องทั่วประเทศนะคะ มาเที่ยวเบตงนะคะ ช่วงนี้มีเบตงสกายวอล์คค่ะ แล้วก็มาดูทะเลหมอก
อืม
ครับ
ค่ะ
อาหารที่ขึ้นชื่อเลยฮะ
อืม
อาหารที่
สักอย่างหนึ่งฮะ
อืม
ขึ้นชื่อที่เบตงนะคะ ก็มีไก่สับค่ะ
นี
แล้วก็
่
อืม
เขาหยก
ท่านผู้ชมขา
อ่าแล้ว
อ่า
อ่ะฮะ
ก็ผักน้ำ
อือฮึ
แล้วก็ปลาจีนนึ่งซีอิ๊วของคนเบตงค่ะ
โอ้ นี่นะครับ
เชิญชวนให้มา ลองดูนะคะ
ขึ้น
ค่ะ
อืม
ชื่อว่าเป็นภรรยาเป็นผู้หญิงครับต้องทราบเรื่องอาหารนะครับนี่คือนี่คือของดีเมืองเบตงครับทุกคนต้องมาเที่ยวนะครับตามท่องเที่ยวขอพรพุทธสถานทั่วไทยเจนุตะลุยธรรมไปเลยขอบคุณท่านมากค่ะขอบคุณ